ฮือฮาค่ะ หนุ่มออสเตรเลียวัย 20 สร้างประเทศเป็นของตนเอง ได้สำเร็จหลังวางแผนไว้ตั้งแต่อายุ 14 ปีค่ะ เว็บไซต์ต่างประเทศนะคะ รายงานบอกว่าแดเนียล แจ็คสัน ชายชาวออสเตรเลียวัย 20 ปี ประกาศตนเป็นประธานาธิบดีของประเทศสาธารณรัฐเสรีเวอร์ดิส บนพื้นที่พิพาทระหว่างโครเอเชียและเซอร์เบีย ซึ่งนะคะมีประชาชนเกือบ 400 คนเลย โดยเขาเนี่ยค้นพบว่าพื้นที่นี้เนี่ยไม่ได้มีการอ้างสิทธิ์อย่างชัดเจนจากทั้งสองประเทศ แจ็คสันเผยกับสื่อท้องถิ่นนะคะว่า สาธารณรัฐเสรีเวอร์ดิสเนี่ยเป็นไอเดียที่คิดไว้ตั้งแต่อายุ 14 ปี โดยตอนแรกก็แค่ทดลองสนุกๆกับเพื่อน แต่เราทุกคนต่างเคยฝันอยากสร้างอะไรแปลกๆของตัวเองกันทั้งนั้นแหละ โดยเขานะทำงานเป็นนักออกแบบดิจิทัล แล้วก็สร้างโลกเสมือนจริงบน Roblox เริ่มจัดตั้งรัฐบาลของเวอร์ดิสจริงจังเมื่ออายุ 18 ปี โดยมีการร่างกฎหมายออกแบบธงชาติและจัดตั้งคณะรัฐมนตรีขึ้นมาค่ะ โดยเขาประกาศเอกราชของประเทศเวอร์ดิสอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคมปี 2019 และนับตั้งแต่นั้นมา พื้นที่ที่รู้จักกันในแผนที่ว่า Pocket Tree และได้ถูกยกให้เป็นประเทศที่เล็กที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโลก รองจากนครรัฐวาติกันค่ะ สำหรับสาธารณรัฐเสรีเวอร์ดิสนะคะ ตั้งอยู่บนพื้นที่ป่าขนาดเล็กไม่ถึง 125 เอเคอร์ หรือขนาดราว 316 ไร่ ริมแม่น้ำดานูบ โดยเขาเนี่ยค้นพบว่าพื้นที่นี้ไม่ได้มีการอ้างสิทธิ์อย่างชัดเจนจากทั้งโครเอเชียและเซอร์เบีย เพราะว่าเป็นพื้นที่พิพาททางพรมแดนที่ยังไม่เคลียร์ของทั้งสองประเทศ ภาษาอย่างเป็นทางการของเวอร์ดิสก็คือภาษาอังกฤษ โครเอเชีย และเซอร์เบีย โดยใช้เงินยูโรเป็นสกุลเงิน เวอร์ดิสการเดินทางสามารถเดินทางเข้าประเทศได้โดยทางเรือจากเมืองออสเยกในโครเอเชีย แต่ความพยายามในการตั้งถิ่นฐานกลับเผชิญแรงต้านอย่างหนักค่ะ โดยในเดือนตุลาคมปี 2023 แจ็คสันและกลุ่มผู้ก่อตั้งถิ่นฐานถูกตำรวจโครเอเชียจับกุมและเนรเทศ พร้อมกับออกคำสั่งห้ามแจ็คสันเข้าประเทศโครเอเชียตลอดชีวิต เนื่องจากว่าพวกเขาเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติ และปัจจุบันค่ะ แจ็คสันดำเนินงานในลักษณะรัฐบาลพลัดถิ่น แม้ว่าเขาจะไม่สามารถเข้าพื้นที่เวอร์ดิสได้ แต่เขายังมุ่งมั่นที่จะกลับไปอยู่อาศัยในดินแดนของตนในอนาคต โครเอเชียไม่อ้างสิทธิ์พื้นที่นี้ ดังนั้นเราจึงมีสิทธิ์และเชื่อว่าเรามีโอกาสชนะสูง เวอร์ดิสนะคะเริ่มต้นจากกลุ่มคนเพียงแค่ 4 คนเท่านั้น ปัจจุบันมีประชาชนมากกว่า 400 คนที่ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการ พลเมืองแต่ละคนได้รับหนังสือเดินทางของเวอร์ดิส แม้ว่าแจ็คสันจะเตือนว่าไม่ควรใช้ในการเดินทางระหว่างประเทศจริงๆ แต่ก็มีบางรายค่ะที่เคยใช้หนังสือนี้ในการเข้าประเทศอื่นมาแล้วค่ะ